บอยได้ทานขนมปังสังขยาไหม
เผื่อบอยไม่ได้ฟัง
ยังไม่ได้กินเออมาสัญญากินเป็นขนมปังคล้ายๆขนมปังปอนที่มาเป็นแผ่นๆแล้วเมื่อวานนี้คุณแม่เอาไปนึ่งแล้วสังขยาเนี่ยมาเป็นขวดเล็กๆแล้วก็นึ่งร้อนๆแล้วชิมโอ้โหคุณผู้ฟังครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ถูกต้อง
คนอ้วนอย่างผมไม่บอกเลยแพ้ของพวกนี้แบบเข็นไม่ได้กินเรียบอ่ะ
แล้วอันนั้นเป็นสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือขนมปังสังขยาที่เป็นไส้สังขยา
อ๋อ
เป็นลักษณะขนมปังกลมๆใช่ไหมแล้วข้างในก็เป็นไส้สังขยา
ครับ อ่า
โอ้โหทานกัดเข้าไปคำตอนแรกน้อง น้องเหมียวก็เอามาวางให้อันนี้ค่ะของพี่บอลครับให้ค่ะ
ครับ ของว่างอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ทานก็ด้วยมารยาทก่อน
อืม
กัดเข้าไปคำแรกนี่หันไปหาบอลโอ้โห
โอ้
อย่างนี้เลยเหรอบอล
โอ้โอ้โอ้
หันมาเออบอลอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
อร่อยอ่ะร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงถาม
ครับ
บอลบอกว่าร้านของบอลเนี่ยชื่อร้าน DK Bakery
อืม
อยู่ถนนสีลม
อืมอืมอืม ครับ
สีลมนี่ก็คือคุณผู้ฟังครับซอยวัดแขก
ซอยวัดแขกอ๋อที่ใต้ปากซอยเป็นเย็นตาโฟวัดแขก
หน้าปาก แต่อันนี้หน้าปากซอยเลยนะเขาบอกว่าเลยวัดแขกไปนิดนึงคือถ้าวิ่งมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ยบนถนนสีลมนะฮะเจอวัดแขกปุ๊บเนี่ยร้านของบอลนั้นคือ
อ่า ครับ
DK Bakery เนี่ยจะอยู่ซ้ายมือเป็นร้านสองคูหาคือร้านใหญ่เลย แต่ว่าสภาพร้านเนี่ยบอลเน้นมาเลยฮะพี่ครับ
อืม
ร้านผมอ่ะใหญ่ๆเก่าๆ ทำไมอะบอลเน้นหลายทีเลยใหญ่ๆเก่าๆทำไมถึงใหญ่ๆเก่าๆทำไมมันถึงเก่าละบอล
เก่าๆเลย เออ
ก็เปิดมาตั้งแต่สมัยอากง
โอ้โห
60 กว่าปีแล้วครับพี่
โอ้โห
ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่
อ๋อ
สังขยาหอมขนมปังนุ่มแล้วโอ้โหบอลทำไมสังขยามันหอมเพราะว่า
อืมอืม
เราก็ชอบทานเวลาเราไปสิงห์บุรีไป
ใช่แล้วอย่างนั้นนะฮะ
นครสวรรค์แล้วก็แวะแม่ป่วยล้างตรงนั้นเขาจะมีขึ้นชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
โอโม่มากน้อง
อันนี้หอม หอมไม่พอขนมปังนี่เนื้อนุ่มมาก
อืม
บอลบอกก็พี่ครับ เช้าเช้าเนี่ย
ครับ
ใบเตยเต็มบ้านเลยครับ คั้นใบเตยเนี่ยเอามาทำไส้สังขยาใบเตยทุกเช้า
โอ้ยตายแล้ว
คั้นมือคุณฟังฮะทำมือทำแบบ
โอ้
สดๆทำแบบเหมือนกับเป็นขนมปังโฮมเมด้
ครับ เอ ย
ฝีมือของ อากงอาม่าเก่าแก่
นึกอารมณ์ออกเลยร้านขายขนมปังที่เก่าๆเนี่ยเขาจะเป็นห้องแถวเลยฮะ
อ่า อ่า
และเป็นตู้จกตู้กระจกตู้กระจกทำกันอยู่ข้างหลังบ้านข้างหลังร้านแบบ homemade มีสูตรอะไรของตัวเองแล้วก็ออกมาจากเตาออกมาขายข้างหน้านี่ร้านเปิดมาเท่าไหร่นะพี่เปิ้ล
60 กว่าปี
60 ปีคุณผู้ฟังครับ
เป็นร้านประจำของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ้าวนี่
ร้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์
การันตีได้เลยชวนคุณผู้ฟังนะฮะ
นะฮะ
วัดซอยวัดแขกฮะร้านใหญ่ๆเก่าๆ
บอกอยู่ปากซอยเลยนะ
ปากซอยเลยไปหาขนมปังเบเกอรี่นี่แหละครับ
เล ยวัดแขกไปนะฮะร้านใหญ่ๆเก่าๆ
สินเจริญต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้ทานโดยไม่ได้รู้ มาก่อนที่มาที่ไปว่าเก่าแก่ขนาดไหนแต่เราบอกเลยว่าอร่อยครับ
ไม่รู้ DK Bakery
มิสเตอร์แฮปปี้สุดหล่อขอเสนอเรื่องราวดีๆจากแฮปปี้